เพลงอะไรเพลงอะไร
คนมารักอ่ะคนมารัก
คนมารัก
ง่าย
ไอ้ถอยไปหน่อยไอ้ถอยไปหน่อย
อ๋อมันมันก็เกยมันก็เกยมันก็เกย
อีกหนึ่ง
อะไรวะไม่รักไม่ต้องไม่รักไม่ต้อง
เออเล่นคนเดียวเล่นไม่ได้ป่ะ
คล้ายกันจนบางที
หมุนอะไรวะอะไรอะอะไรอะอะไรอะ ร้องร้องร้องอะไรอะไร
ไม่ได้เลย
ตีดีตีดี ตีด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 ี
คือเมื่อกี้พยายามช่วยนะแต่แบบช่วยน้อยมาก
กินไป
บอกจริงจังแล้วควาย เฮ้ยแต่พี่ไอซ์เป็นทุกเพลงเลยอ่ะ เป็นทุกเพลงเลย
บังเอิญว่าแบบมีเพื่อนเกิดยุคนั้น ทำไมนิกกี้ทำหน้างั้นอะ
เพราะผมแพ้แล้ว
อ๋อ สงสาร
เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมดีกว่า
สงสารนิกกี้มากเลยไหนจะโดนวาซาบิไหนจะต้องจุ๊บรองเท้าเพื่อน
อ๋อ
ไม่นะทั้งหมดเนี่ยเออขอทำเองเลยนะแบบเออ
พูดเองเลย
เออ
เอางี้ เรากินไปแต่พี่จะเสียสละละกันพี่จะขออมเท้าของก๊อฟละกัน
พี่จะ จุ๊บจุ๊บเท้า
ดูหัวแม่เท้าก๊อฟ
ได้
ได้ไหม
ได้
เมื่อกี้แล้วก็ก็ถือว่าสูสีมากนะคะฉิวเฉียดมากนะคะชนะไปสี่ต่อสอง
พลิกล็อกกันน่าดูนะครับสัปดาห์นี้ผลัดกันชนะสูสีสุดๆแต่สุดท้ายดีเจนุ้ยเอาชนะไปได้สองเกมทำให้คะแนนรวมอยู่ที่สี่ต่อสองทีมนิกกี้ต้องประเดิมบทลงโทษนี้เป็นครั้งแรกเสียใจด้วยนะครับ
แต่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 
วาซาบิ
สะใจมากนะเราสะใจมากเลย
ทำไมนิกกี้หน้าจริงจังขนาดนั้นนะนี่มันเกม just game
ฮะ
เออทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราดูบทลงโทษดิไม่เกมหรอก
เอาเพราะฉะนั้นขออุปกรณ์การลงโทษของเราหน่อยนะคะ นี่
ช็อกไป
อะไร
กินเยอะเดี๋ยวช็อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรามีเรามีโรงพยาบาลมันที่ปั๊มเครื่องหัวใจอยู่ข้างหน้า
วันนี้เราเรามีโรงพยาบาลพระรามเก้าใช่ไหม
เออมีตายตายเป็นตายไม่เป็นไรพ่อแม่
เพื่อรายการนะ
ใช่
มา
นะคะ
กินแล้วอายุยืน
วาซาบิเหรอ
ใช่
โอเคพี่ผมเชื่อพี่
อ่ะ เริ่มโอ้ยไหลละ
ของใหม่อันใหม่อันใหม่
ลืมหลอกลืมหลอก
อันใหม่อันใหม่
ไหล
ถ้ายืนตรงนู้นจะได้ไหลลงอันนี้
นี่มันเยอะเกินไป
นะคะอ่ะไอจะกินให้ดูเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ของนิกกี้ถูก
อ่าโอเค
เรานิกกี้จะเอาของกวางเพิ่มไปด้วยก็ทีเดียวไปเลย
เออจริงไหม
สามอันเลยนะ
พี่
ไม่เอาผมเพิ่มไปด้วยเลยไหนๆก็
อะไรนะทิวอะไร
ไม่หรือว่าจะกินสองอันหรือว่าจะเอาวาซาบิเพิ่มโปะไปข้างหน้าอันเดียว
อยากละคำนะไหม
เฮ้ยเราอย่ามุมมามดิ
ได้มา
ให้ให้กัดคำเดียวคำเดียวก็พอ
คำเดียวเนาะคำเดียว
แต่ว่า
วาซาบิช้อนหนึ่ง
ใช่แล้วก็ให้กัดคำเดียวแต่ว่าปาดอันนี้มาตรงนี้
เออคำเดียวคำเดียวคำเดียว
ไปแล้วพ่อพูดพ่อพูดพ่อพูด
คำเดียวแค่นี้พอเลย
นี่ยังไม่ได้
แล้วเดี๋ยว
เธอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวช็อกนะ
เออผม
มันมีคนช็อกตายนะพี่ พี่
เอาเอา
มันมีนะคน
ดำเนินรายการต่อได้
วาซาบิขึ้นหัวตายนะ
เมื่อกี้วาซาบิขึ้นหัว
ไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายยัง
เดี๋ยวนี้พี่หาว่าง ชอบพี่ว่าเดี๋ยวพี่หา
อ่ะพี่นัททิว
นัททิวด้วย
อันนั้นคือบางๆบางๆพอ
อ่าเบาๆโอ้ยผมไปกินเป็ดด้วย
เฮ้ย เอาน้ำมารอเลยดีกว่าเนาะเราช่วยกันนับนะคะเขาดาวกันหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็กินง่ำเข้าไปเลยนะจะได้ไม่เจ็บไม่ปวดเราเขาดาวตั้งแต่เจ็ดสิบ หกสิบเก้า
ไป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 นานไป
สู้ๆนะหนุ่มๆ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
กัดแล้วเคี้ยว กัดแล้วเกิน กัด เอาเข้าปาก
ร้องไห้ทำไม
จะอ้วกตาย นิกกี้
เฮ้ยเฮ้ยร้องไห้ไม่สู้
มันเป็นยังไงคะคุณ
ไม่เสียใจไม่เสียใจเนาะ
ได้อยู่พี่
เฮ้ยได้อยู่เอากินต่อ
ฮะ
ได้อยู่กินต่อ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเอาจริงไม่ต้องถึงขั้นคืนอ่ะมันแบบโอ้โห
อุ้ยเต็มปากเลย
ได้กลิ่นเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนควักก็มากิน
ถุยน้ำลายหน่อย
ได้พี่โอเคอยู่
โอเคเหรอ
อ่ะอีกคำไหม
อ่ะ
มันดูวาซาบิติดลิ้นแกอยู่อ่ะ
ได้พี่มา
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรมา
อันไหน
อ๋อตอนแรกตอนแรกต้องจูบแบบว่าแต่ตอนนี้ไม่เอา
เกลียด
เกลียด สังคมเราต้องการความรักจุ๊บปากกัน
แล้วเดี๋ยวก่อนพี่
จุ๊บปากกัน
ถามกูบ้างนะ
จุ๊บปากกัน
หรือไม่รู้อยากเล่นแทน
อะไร
อยากรับแทนน้องไหม
ก็เขาไม่
นิกกี้มันจะน่าเกลียดหรือเปล่า
ถ้าเกลียดไม่ต้อง
เอ้ยเอาสิลองดู
เล่นแข่งกันเล่นแข่งกัน
ทำไมล่ะก๊อฟ
นิกกี้กล้าม
นรักวาซาบิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน กลืนก่อน กลืนก่อน เออ
แล้วต่อไปเราเล่นคู่กันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้กำลัง
เดี๋ยว
คู่วายคู่วาย
กำลังมาคู่วาย กำลังมาเลย
เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามพี่กอล์ฟก่อน เป็นกลิ่นวาซาบิไหม
เออมันก็ดีเนาะเนาะ
ถ้ามันไม่ดีคนมันมาเป็นกันเยอะแยะหรอก อ่าวันนี้นะคะยินดีกับทีมนุยด้วยชนะไปนะคะ นะคะอ่ายังไงวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสี่คนด้วยที่มาเยี่ยมบ้านคุณยายนะคะขอบคุณไอซ์ แล้วก็น้องกวาง ไอ้สัปดาห์หน้านะคะกลับมาเจอกันใหม่นะคะเที่ยงสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะจะมีเกมสนุกสนานเลอะเลอะเทอะได้บรรยากาศเหมือนคุณไปเล่นเกมบ้านเพื่อน
จ้ะ
สนุกสนานกันในวันเฮ
บ้านฮา
สวัสดีค่ะ
อาร์ตพศุตม์และเมย่า
อ่า
คุณชานนท์ขับกิฟซ่า
อ่าขอเชิญบทลงโทษค่ะ
มีหนึ่งคนที่คนลูกโป่งไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่แต่นี่
กูตัวกูชอบต่อยด้วย
กูแค่คนอื่นไม่ได้ อ้าววันนี้กูไม่กลัววันนี้กูไม่กลัวแล้วกูกลัวมาทุกอาทิตย์วันนี้กูไม่กลัวแล้วเดี๋ยวไม่กลัว